บ้านฮาเฮ
ตอนพรมลิขิตบันดาลชักพา
โดย Modern Form Home Decorative
พรมลิขิตบันดาลชักพา ให้เรามากันทันใด
หิวเหรอ
หิวอะไรนะคนนั้นไม่ใช่ปลวกจะกินกระดาษได้ไงล่ะครับพี่
แหมกระดาษอะไรของแกเนี่ย
อยากรู้ว่าดิเห็นเลขอะไรไหม
เฮ้ยเลขเด็ดเหรอไม่ได้หวยมาเหรอ
โอ้โห เลขนี่คือเบอร์ห้องน้องจินนี่อาทิตย์นี้เขาจะชวนผมไปที่ห้อง2 ต่อ 2คงจะไป
แกได้ไปอยู่ไหนมันถึงไม่รู้เนี่ยน้องจินนี่เนี่ยเขาหลอกคนในบริษัทเนี่ยให้ไปที่ห้องเขาหลายคนแล้วแต่ไม่ได้หลอกให้ไปกระจุ้งอะไรหรอกนะหลอกให้ไปทำความสะอาดพรมให้เนี่ย
ทำความสะอาดพรม
เออดิ
งุ้งงิ้งเลยเหรอ
โอ้โหพรมห้องเนี่ยสกปรกจะตายเฮ้ยแกรู้ไหมที่ตาเขาเขียวๆเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะ
ไอ้ชโดไง
ไม่ใช่เป็นเชื้อราที่ผมเอามาป้ายตา
ป้ายทุกวันสบายป่ะ
โอ้ไม่ใช่กลัวฝุ่นที่ผมเนี่ยมาจับหัว สกปรกมากเลยนะ
พี่ๆไม่ช่วยจินนี่ทำความสะอาดพรมแถมยังมาเมาส์จินนี่อีก
พี่ขอโทษนะพี่ก็พูดตามที่ได้ยินมานะ
นี่ไม่เคยเชื่อเขาเลยนะ
ไม่เชื่อพี่นั่งก่อนนั่งโถเจนนี่โอ้ไม่ลองแล้วนะเนาะโอ้ใจเย็นนะใจเย็นๆนะ
พอเถอะค่ะจินนี่กลัว จินนี่ไม่ลองแล้วค่ะ จินนี่จะเก็บแรงไว้ทำความสะอาดพรม
ชีวิตดราม่าอีกแล้ว
โอ้น้องจินนี่จะมัวไปทำความสะอาดพรมเก่าๆไหมไม่เปลี่ยนใหม่ไปเลยล่ะคะ
จินนี่เคยเปลี่ยนแล้วค่ะแต่ยังไงพรมมันก็เป็นเหมือนเดิมพี่ๆช่วยจินนี่หน่อยสิคะจินนี่ไม่อยากทนอยู่กับสภาพพรมแบบนี้อีกแล้วอะค่ะ
เรื่องนี้พี่คงช่วยเราไม่ได้หรอกค่ะปัญหาแบบนี้นะต้องเรียกเพื่อนพี่มิสเตอร์โฮมอยู่ไหน
โอ้ย
มาแล้วครับ
โอ้สวัสดีครับมิสเตอร์โฮมครับ
สวัสดีครับมีปัญหาเรื่องบ้านปรึกษามิสเตอร์โฮมได้เลยครับผม
บ้านฮาเฮ
ตอนพรมลิขิตบันดาลชักพา
โดย Modern Form Home Decorative
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้นะครับมิสเตอร์โฮม
อ๋อมีปัญหาเรื่องพรมนี่เองไม่ต้องห่วงมิสเตอร์โฮมมาปัญหาหมดครับผม
จินนี่อยากได้พรมใหม่ที่ดีกว่าเดิมจินนี่ต้องทำยังไงคะมิสเตอร์โฮม
สบม
สบายมาก
ส่งเบอร์มา ถ้าน้องจินนี่อยากได้พรมใหม่ที่ดีกว่าเดิมมิสเตอร์โฮมขอแนะนำพรมแผ่นอินเทอร์เฟซครับผม
พรมแผ่นอินเทอร์เฟซแตกต่างจากพรมธรรมดายังไงคะมิสเตอร์โฮม
พรมแผ่นอินเทอร์เฟซทำความสะอาดง่ายไม่ยุ่งยากแล้วยังกันความชื้นและกันเชื้อราอีกด้วยนะครับ
พรมที่ห้องของเจนนี่อะค่ะ ถูกเฟอร์นิเจอร์ทับไว้นานเป็นรอยน่าเกลียด แล้วพรมของ Interface จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะมิสเตอร์โฮม
ไม่เลยครับ ขนพรมของ Interface จะคืนตัวไม่ยุบต่อให้โดนเฟอร์นิเจอร์ทับนานแค่ไหน พรมก็จะคืนตัวไม่เป็นรอยแน่นอน Mr. Home confirm
โอ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยมิสเตอร์โฮมครับ ผมไม่เคยใช้พรมเลยอย่างนี้เนี่ยมันจะลามไฟไหมฮะ
พรม Interface ไม่ลามไฟ แล้วก็ไม่เกิดไฟฟ้าสถิตครับผม
อ๋องั้นหมายความว่าถ้าเกิดไฟฟ้ารั่วขึ้นมาเนี่ยแล้วผมยืนบนพรมนี้เนี่ยผมจะไม่โดนไฟฟ้าดูดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้โห ของดี เราเกิดมาคละค่าสีกันเนี่ยออกแบบเป็นแนวใหม่ในสไตล์เราเนี่ยก็ทำได้เหรอครับ
ถูกต้องครับผม พรม Interface สามารถรื้อออกมาเป็นแผ่นๆได้ครับทำให้เราสามารถดีไซน์งานปูพื้นได้ด้วยตัวเอง หรือถ้าอยากเปลี่ยนพรมตรงที่เลอะง่าย ให้เป็นพรมที่สีเข้มขึ้น ก็ทำได้ครับผม
โอ้ย
ยอดไปเลย
เหมาะคนมีสไตล์อย่างเรา
ใช่แล้ว
บ้านฮาเฮ
ตอนพรมลิขิตบันดาลชักพา
โดย Modern Form Home Decorative
เรื่องราวของพรมลิขิตบันดาลชักพาเฮ้ยพรมอินเทอร์เฟซจะเป็นอย่างไรไปชมกันต่อดีกว่าครับ
เรียกได้ว่าเราสามารถออกแบบตกแต่งพื้นที่และสีพรมได้ตามความต้องการเลยล่ะครับ
แล้วถ้าผมอยากเปลี่ยนเป็นสีสะเกตนะครับ
ก็ไปบขสสิครับ
ถ้าตลกพอแล้วก็มีสาระกันต่อเลยนะครับ
เหมือนโดนด่าเลยวะ
ก็นั่นน่ะสิ
พรม Interface เปลี่ยนบรรยากาศของพื้นที่ได้โดยง่าย เพียงแค่สลับเอาพรมในส่วนที่มองไม่เห็นมาไว้ในส่วนทางเดิน หรือในส่วนอื่นๆ แค่ 20% ของทั้งหมดก็สามารถทำให้เกิดภาพลักษณ์ใหม่ให้กับพื้นที่ได้ครับผม
โอ้ยของดีนะ
ยอดเลยนะ เออ
ปูก็ง่าย ใช้งานก็ดี โอ้โห
สุดยอดเลยอ่ะต่อไปนี้นะ การปูพรมของพวกเรานะจะไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป มันจะเป็นเรื่องสนุกของเราแล้วนะ
เดี๋ยวเย็นนี้จินนี่ต้องไปซื้อมาปูไว้ที่ห้องบ้างแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าซื้อมาแล้วเนี่ยอย่ามาปูที่หัวใจพี่นะ
ไม่หรอกค่ะ ถ้าจินนี่จะปูอ่ะปูหัวใจกับมิสเตอร์โฮมดีกว่า
เนี่ยปาดหน้า ปาดการ
ไม่ร้องนะไม่ร้องนะ นิ่งเตะนิ่งเตะนิ่งเตะ ไม่ร้องไม่ร้องผิดที่เราเองนี่แหละ